สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังของเรานี้นะครับ นั่นก็คือ Acer Nitro V16 นั่นเองครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาด 16 นิ้วอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มองหาคอมพิวเตอร์ที่มีราคาอยู่ในช่วง range ไม่เกิน 40,000 บาท มาดูกันว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้อะไรคุณบ้างและมันตอบโจทย์ดีแค่ไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามารู้จักกับรูปร่างหน้าตาของ Acer Nitro V16 กันนะครับ ซึ่งเป็นอนุกรมใหม่ของตระกูล Nitro นั่นเองครับ จุดเด่นของเขาก็คือโลโก้ Nitro แบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็body ทั้งหมดนั้นนะเนื่องจากมันเป็น โน้ตบุ๊กที่มีราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ก็จะเป็น body แบบโพลีคาร์บอเนตนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเงาวับเลย ก็จะสังเกตว่ามันจะมีรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันครับ ข้างขวานะครับก็จะมีไฟนะครับ สถานะแบตเตอรี่แล้วก็เปิดเครื่องไว้ USB นะครับ ตรงนี้เป็น Type A ซึ่งสามารถเสียบกับอุปกรณ์อื่นแล้วก็สามารถชาร์จได้ครับ พร้อมกับช่องระบายอากาศที่มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้มันจะมีลำโพงนั่นเองครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีช่องเสียบหูฟังครับ USB Type A แล้วก็ช่องเสียบแลนที่สามารถแบบพับเก็บได้นะครับ เวลาที่ไม่ใช้มันก็จะเก็บลงไป แล้วก็มีเคสสีตั้นแล้วพร้อมกับช่องระบายอากาศเช่นเดียวกันลำโพงอยู่ตำแหน่งตรงด้านล่าง ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น USB นะครับ เป็น USB Type C ซึ่งสามารถเสียบชาร์จได้นะครับ แล้วก็มีนี่ครับเป็น HDMI แล้วก็มีนี่ด้วยครับเป็น DC เท่ากับว่ามันสามารถที่จะชาร์จไฟได้ 2 ระบบนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศมาให้ 2 ช่องแบบนี้ ด้านล่างนะครับก็จะมีแผ่นนะครับสำหรับที่จะกันลื่นทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมมาให้ 2 ตัว พร้อมกับลำโพงมาให้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ด้านข้างครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับของ Nitro นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ มันเขียนว่า Victory Start Here แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เปิดนั่นเองครับ โดยตัวเครื่องนั้นไม่สามารถที่จะเปิดได้สุดครับ จะเปิดได้แค่ประมาณ 170 องศาเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เราจะมาลองเปิดเครื่องกันนะครับสำหรับ Acer Nitro V16 ครับ กับหน้าจอขนาด 16 นิ้ว นี่เปิดมาแบบแค่นิ้วเดียวก็เปิดได้นะครับ สังเกตอยู่นะครับว่าหน้าจอนั้นนะจะมีความสว่างอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD เพราะว่าผมสัมผัสถึงความหนาของตัวขอบหน้าจอนั่นเองครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะสังเกตว่าหน้าจอนั้นนะมีความสีสันที่ค่อนข้างสวยงาม และก็ดูดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกล้องเว็บแคมที่ไม่สามารถจะ ปิดเปิดอะไรได้ แต่มีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงผลกับหน้าจอและระบบเสียงของมันนะครับ เพราะว่าลำโพงนั้นเป็นแบบลำโพงคู่พร้อมกับระบบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายนี้ก็คือ DTS Sound System ครับ เราไปดูกันว่าเสียงมาจะเป็นอย่างไร แผง Keyboard นะครับของตัว Nitro V16 นั้นก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ปุ่มนั้นอาจจะไม่ได้แบบใหญ่กว่าคู่แข่ง แต่ก็มี touch feeling ที่โอเคนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกสเปคพร้อมกับขุมพลังแล้วก็ตัวการ์ดจอด้วยนั่นเองครับ แล้วก็มีการตัด stitching เป็นโลโก้ของ Nitro เอาไว้ สำหรับไฟนะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยไฟมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นโซนเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทดลองการพิมพ์นะครับเท่าที่ได้ทดลองการพิมพ์มาจากที่คุณได้เห็นนะครับ พบว่า Keyboard ของมันนั้นค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ค่อนข้างไว แล้วก็มีความยืดหยุ่นอยู่ประมาณหนึ่งครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายพิมพ์ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีอยู่ครับ
สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับของ Acer Nitro V16 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows 11 เช่นเคยครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็ใช้PIN เอานะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขานะครับ นอกจากในเรื่องของแอปพลิเคชันของ Acer อะไรที่ติดตั้งมาให้แบบบานแล้วนะครับ ยังมี Nitro Sense นะครับ ซึ่งกดปุ่มรูป N ข้างตัว Num Lock นะครับ ซึ่งจะบอกอะไรได้บ้างนะครับ 1 บอกว่าตอนนี้โหมดต่างๆของเราเป็นไง การใช้งาน Daily ต่างๆนะครับ พัดลมนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็โหมดนะครับ สามารถที่จะปรับ balance หรือ Eco แต่ว่าถ้าเราเสียบปลั๊กก็จะเป็นการเพิ่มพลังนั่นเองครับ แล้วก็ยังมี ปุ่มนะครับที่จะไว้เกี่ยวกับทำทั้งมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ Live Update ก็คือการอัปเดตของตัวเครื่อง รวมถึง shortcut ต่างๆ ที่จะควบคุมทั้งการ์ดจอระบบเสียงนะครับ ซึ่งสามารถกดเป็นแบบเลข shortcut อย่างนี้ เช่น DTXX นะครับ ก็จะเป็นการปรับรูปแบบเสียง DTS นะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดว่า เอ้ย เสียงต่างๆนะครับ ที่เรา ใส่เข้าไปนั้นน่ะ คือเราจะให้เป็นแบบไหน ออกแบบภาพยนตร์หรือว่าเล่นเกมนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่ 2 นะครับก็คือเป็นแบบการตั้งค่าส่วนตัวนะครับ personal setting นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบแบตเตอรี่นะครับ ระบบเรื่องของหน้าจอนะครับ แล้วก็รวมถึง Keyboard แล้วก็การแสดงผลในส่วนของ System Boot นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็ยังมี Check Up ก็คือเช็คว่าตัวเครื่องนั้นมีปัญหาอะไรได้ด้วยนะครับ มอนิเตอร์นะครับ การทำงานของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ตัวของ App Care นะครับ หรือว่ามีอะไรที่สามารถจะใช้งานได้นะครับ แล้วก็หน้า Home หน้า Home ก็จะเป็นบอกข้อมูลลักษณะแบบนี้ แล้วก็บอกโหมดต่างๆของตัวเครื่องนั่นเองครับ และนี่ก็คือฟีเจอร์ของ Acer Nitro V16 กับ Nitro Sense ทั้งหมดครับ สเปคนะครับของตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังก็คือ AMD Ryzen 7 นะครับ 8845HS นะครับ ก็คือจะแตกต่างจากตัวโน้ตบุ๊กที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ AMD Ryzen 9 นะครับ ตัวนี้นั้นจะเป็นรองกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM นะครับ DDR5 นะครับ 16 GB ครับ เดี๋ยวนี้ก็ DDR5 กันหมดแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอก็คือตัวของ onboard จะเป็น AMD Radeon 780M นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอข้างนอกนะครับก็คือ NVIDIA RTX 4050 นะครับ มี GDDR6 ทั้งหมด 6 GB นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอเพียงต่อการทั้งตัดต่องานและเล่นเกมอยู่ประมาณหนึ่งครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำให้คะแนน benchmark ออกมาดังนี้ 1 PC Mark นะครับก็จะอยู่ที่ 7,458 คะแนนนะครับ ตัวคะแนนที่ออกมาถือว่าโดดเด่นใช้ได้อยู่ ต่อมานะครับ เป็นตัวของ 3D Mark นะครับ 3D Mark อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณที่ 8,013 คะแนนนะครับ แต่ว่าภาพรวมออกมาจากที่ดูกราฟนั้นก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดแต่อย่างใดเล่นเกมได้ครับ เล่นเกมได้ ต่อกันที่ตัว SSD นะครับ SSD ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ เพราะ SSD นั้นจะอยู่ความเร็วประมาณปานกลางครับ โอเค เท่านี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมดีกว่าครับ กับเกม Forza Horizon 5
เอาละครับ ตอนนี้เราทดลองในการเล่นเกมนะครับ โดยตัวโน้ตบุ๊ก Acer Nitro V16 นะครับ กับเกม Forza Horizon 5 พบว่าคะแนนทำได้ที่
8.7 นะครับ แล้วก็ average อยู่ที่ 4.7 นะครับ โดย frame rate นั้นอยู่ที่ 82 ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าต้องลืมว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ refresh rate สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 165 Hz นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเกี่ยวกับในการลองเล่นปกติว่ามันจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมนะครับ โอเค ก็พบว่าในเรื่องของการแสดงผลนะครับ อันนี้ให้ดูว่า แค่เรากดเงี้ยก็ยังมีความลื่นไหลอยู่พอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวลองสัก track หนึ่งนะครับว่าเวลาเราแข่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ กราฟิกนะครับท่านที่เห็น นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกม Forza Horizon 5 นะครับ โดยเครื่อง Acer Nitro นะครับ V16 นะครับ ก็เรียกว่าภาพนั้นก็สมกับการเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่า เกิดมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลอง หารถสักคันหนึ่งนะครับ แล้วลองวิ่งไปเรื่อยๆดูนะครับ แล้วก็สลับกับการแข่งขันบ้างนะฮะ สมมติคันนี้ จากภาพที่เห็นนะครับ ตอนนี้คือให้ดูข้างนอกก่อนเก็บรายละเอียดของตัวรถค่อนข้างดีนะครับ ก็สมกับการที่ใช้การ์ดจอแล้วก็ตัวของสเปคที่เหมาะกับการเป็น gaming อย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ย เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีทั้งหน้าและหลังนะครับ ทีนี้เราดูข้างในแดชบอร์ด อุ้ยจะมีพอมัน ทำงานหนักก็จะขึ้นแบบนี้บ้างครับ เป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยครับเท่าที่เห็นก็คือยังคงปกติอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองดูว่าถ้าเป็นการแข่ง track นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
Acer นะครับก็ให้แบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 60 วัตต์ hour สำหรับ Nitro V16 นะครับ ในการที่เราลองในการใช้งานนะครับ อันนี้คือเราใช้งานหลังจากที่เราถ่ายทุกอย่างเสร็จนะครับ พบว่าแบตเตอรี่นั้นนะยังพอที่จะลากได้อีกประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าเราใช้งานนะครับก่อนหน้านี้พบว่ามันอยู่ได้มันเบ็ดเสร็จสูงสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมง ถ้าเป็น safe นะครับ safe mode แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นโหมดประหยัดนะครับ มันก็อาจจะทำให้อยู่ได้สั้นกว่านี้ครับ อย่างไรก็ตามครับที่ชาร์จยังคงเป็นแบบ DC นะครับกำลังอยู่ที่ 135 วัตต์ ซึ่งเมื่อเราได้ทดลองใช้งานแล้วนะครับ คือว่าค่อนข้าง work เพียงแต่ว่าตอนแรกคิดว่าเข้าใจว่ามันชาร์จไฟด้วย Type C ได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้ว Type C ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้นั่นเองครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายอยู่ อย่างไรก็ตามครับคอมพิวเตอร์ไซส์นี้มันก็ไม่ควรเหมาะกับการชาร์จไฟด้วย USB Type C อยู่แล้วครับ เพราะมันใหญ่เกินไปครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวทุกจุดของ Acer รุ่นนี้ครับ ก็ต้องบอกไปเลยครับว่าNitro V16 นั้นก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กระดับที่เรียกว่าอยู่กึ่งกลางนะครับ เพราะว่าขุมพลังตัวนี้เป็น Ryzen 8845 หรือว่า Ryzen 7 8000 Series นั่นเองครับ ตัวนี้นั้นก็มีระบบ AI ในต่างๆ ก็ประมวลผลได้ แต่ว่าถ้าสมมติเอามาเล่นเกมนั้น จากที่ได้ทดลองนะครับ อยู่ระดับ Ultra ก็คือระดับเกือบสุดนั่นเองครับ ถ้าคนที่อยากได้สุดนั้นอาจจะต้องเพิ่มแรมสักนิดหนึ่งทำให้ตัวของ GPU นั้นเพียงพอต่อการใช้งานกับแรมที่ดูดเข้าไปเพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับ ราคาอยู่ที่ 37,990 บาท ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ สามารถหาซื้อได้จากทางหน้าร้านทั่วไปเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/bigblog เช่นเคยครับ